อันนี้คือปรับตำแหน่ง AEBA ตอนสมัยก่อนเรียกว่า President นะครับใน 1 ปีเต็มๆนะครับขึ้นตำแหน่ง AEBA ตอนนั้นคือตำแหน่งสูงที่สุดและรายได้ในเดือนที่ 12 คือ 286,000 พิสูจน์แล้วว่าธุรกิจ Unilever Network นะครับ ใครๆก็ทำได้ ก็ผมก็ตั้งเป้าครบ 2 ปีจะต้องแตะ 1 ล้านให้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่บ้านนะครับตอนนั้นมีหนี้18 ล้านอยู่ก็ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรใหม่นะครับแต่ให้เห็นมุมทำงานนะครับอันนี้คืออยากจะให้ทุกคนที่ยังไม่มีมุมทำงานที่บ้านจัดมุมให้ได้จัด2ตารางเมตรหรือจะ3ตารางเมตรจัดมุมวางโต๊ะแล้วก็วางคอมพิวเตอร์ทำงานในมุมนั้นตื่นเช้าก็ไปที่นู่นเลยก่อนนอนก็ไปที่นู่นเลยให้เป็นเหมือนทำธุรกิจจริง บ่อยครั้งคนทำพาร์ทไทม์นะแคตตาล็อกอยู่ห้องครัวห้องนอนห้องน้ำบัญชีรายชื่อก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยทำงานไม่เป็นระบบระเบียบนี่นะครับเสียเปรียบใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นต้องทำเหมือนธุรกิจตัวเองไม่มีสูตรพิเศษนะครับก็คือทำทุกวันทำทุกที่นะครับทำทำทำแค่นั้นเอง600 บาท รับประกัน100คนเข้า100คนสำเร็จใช่หรือใช่รับประกันเลย 100% คนที่ทำผลลัพธ์ออกมามูลค่า 1,000 ก็จะได้เงิน 1,000 คนที่ผลลัพธ์ออกมาหมื่นรับ 10,000 ใช่หรือใช่ ปัญหาคือคนทั่วไปอ่ะไม่ได้ศึกษาจริงพร้อมไม่ทำจริง ลงผลลัพธ์10,000 บาทแต่อยากรับ1 ล้านบาทเขาก็เลยผิดหวังแบบไม่ธรรมชาติเลยคือทำแค่10,000 เดียวแต่อยากได้1 ล้าน ก็เลยย้ายค่าย ผิดหวังอีกย้ายค่ายผิดหวังอีกย้ายค่ายผิดหวังอีก ธุรกิจเราเนี่ยนะครับเป็นธุรกิจที่ เขาเรียกว่ามีกฎหมายคุ้มครองอยู่ ถ้าคุณผลิตผลลัพธ์100,000 บริษัทจ่ายคุณแค่1,000 เดียวฟ้องได้ ผู้บริหารติดคุกได้ใช่หรือใช่เขาเรียกว่าโกงนะ เพราะฉะนั้น รายได้ที่คุณรับ ทุกเดือนนี่ครับคือตามความจริงขอเข้าใจความจริงแล้วก็อารมณ์มันจะตามมารู้สึกดี ถ้าไม่เข้าใจนะเสร็จแล้วก็ได้อารมณ์ที่ไม่รู้สึกดี ไม่รู้สึกดีนานๆก็ไม่อยากทำต่อนะครับ ผ่านไป รู้สึกจะเป็น2 ปีบ้างสะสม10 ล้านอันนี้คือสะสม30 ล้านสำเร็จ1คนสำเร็จทั้งครอบครัวอันนี้3คือเวลานะครับกับครอบครัวและท่องเที่ยวอันนี้แน่นอนนะครับที่นี่ท่องเที่ยวเยอะมากไป Unilever Netherlands Unilever อังกฤษก็2 รอบแล้วไปไหนก็ถ้ามีโอกาสก็จะแวะเข้าไป Unilever อันนี้คือเนเธอร์แลนด์นะครับตรงนี้ก็ไปญี่ปุ่น มาสนุกมากจินตนาการดูสิ ว่าถ้าทุกปีทุกปี คุณสามารถพาทั้งครอบครัวไปเที่ยว ฟรีทุกอย่างอ่ะ มีความสุขไหม ขอให้ปรับตำแหน่งทีละขั้นทีละขั้นนะครับคุณสามารถเดินทางฟรีทุกๆทริปตลอดชีวิตนะครับปรับตำแหน่งทีละขั้นทีละขั้นตาม speed นะครับหลังจากนั้นนะครับจะมีท่องเที่ยวฟรีตลอดชีวิตนะครับคือถึงเวลาบริษัทก็บอกแพ็คกระเป๋าโอเคแพ็คกระเป๋าเจอสนามบินเจอสนามบิน ไม่ต้องวางแผนอะไรมากเลยเขาจะพาเราไปเที่ยวตลอดนะครับเงินก็ได้ไปแล้ว พัฒนาก็พัฒนา ยังมีท่องเที่ยวอีกทั้งครอบครัวนะครับเราได้2ที่เสือ3ที่ไม่เป็นไรก็เงินมาทุกเดือน เห็นไหม สำเร็จคนเดียวสำเร็จทั้งบ้าน600 บาทอ่ะ ค่อยๆทำทีละคนแล้วการเรียนรู้การพัฒนานี่ผมก็ไม่มีหยุดนะครับเดินหน้าก็มีอีก วางแผนทุกๆเดือนไปพัฒนาตัวเองนะครับเพราะมันมีตลาดอีกหลายหลายประเทศที่ใหญ่ๆยังไม่ได้เปิดตอนนี้เปิดแค่7ประเทศในเอเชียอาคเนย์ทั้งโลกก็ยังไม่ได้เปิด เพราะเราต้องเตรียมที่จะขยายต้องก้าวหน้าตัวเองต้องพัฒนาตัวเองใช่หรือใช่เพราะการเรียนรู้การพัฒนาไม่มีสิ้นสุดนะครับ อันนี้คือแอนโทนีโรบินแล้วก็อาจารย์ทั้งหลายนะครับเยอะมากผมไปเรียนนะครับ เอาล่ะก็4อย่างแล้วว่า600 บาทนะครับผมบอกได้ทุกอย่างแล้วมีอะไรอีกนะครับ สุขภาพอันนี้เห็นชัดนะครับสุขภาพเราอ่ะดีดีส่วนอันสุดท้ายก็คือ ช่วยเหลือสังคมเราก็เต็มที่นะครับการกุศลต่างๆคือทุกอย่างเนี่ยนะครับครอบครัวคุณน่ะ ถ้าได้แล้วได้ต่อเนื่องได้ตลอดชีวิตเนี่ยมีความสุขใช่หรือใช่เนี่ย600 บาทที่เหลือก็คือ ถามเขาทำยังไงเรียนจากเขาแล้วก็ลงมือทำแล้วกลับมาถามใหม่แล้วก็ทำต่อถามใหม่ทำต่อแค่นี้เองยากตรงไหน